คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดเลยคือคนที่กำลังนอนหลับอยู่ และการทำผิดพลาดคือลักษณะพิเศษของคนที่กระตือรือร้นที่ต้องการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดให้ถูกต้อง อิงวา คัมปรา ผู้ก่อตั้งอีเกียเจ้าของธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้อุตสาหกรรมของตกแต่งบ้านไปทั่วโลก เขาได้สอดแทรกแนวคิดความสำเร็จผ่านสินค้าของเขาเอง ด้วยการมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าด้วยการให้ลูกค้าต่อประกอบสินค้าด้วยตัวเอง ถึงแม้จะมีคู่มือมาให้แต่ความผิดพลาดก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอ การลงมือทำจนสำเร็จจากการเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาดจึงเป็นตัวจุดประกายให้เรารู้สึกภูมิใจในตนเอง และเห็นคุณค่าจากการทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้สำเร็จและถูกต้องได้ ในขณะคุณประกอบเฟอร์นิเจอร์จนสำเร็จ แม้จะเป็นเพียงเก้าอี้ตัวเล็กๆ แต่สิ่งนั้นเป็นเหมือนการเรียนรู้ที่จุดประกายให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง ผลวิจัยโดยนีน่าคีธชี้ให้เห็นว่าการมีทัศนคติเกี่ยวกับความผิดพลาดจะส่งผลต่อสิ่งที่เราลงมือทำในอนาคต หลายคนมักตกหลุมพรางจากความผิดพลาดและรู้สึกผิดหวังจนไม่อยากลงมือทำอะไรอีกเลย แต่อีกมุมหนึ่งของความผิดพลาดนี้จะนำไปสู่การเรียนรู้ที่ดีขึ้นเช่นกัน เมื่อคุณยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ สิ่งตอบแทนที่มีคุณค่าจากความผิดพลาดคือการเปลี่ยนแปลงของตัวเราไปในทางที่ดีขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่น ฝึกให้รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเองในสถานการณ์ต่างๆ เข้าใจสิ่งที่เราต้องการอย่างลึกซึ้งและรอบคอบ มองเห็นโอกาสใหม่ๆในการทำสิ่งที่ดียิ่งกว่า การทำผิดพลาดขณะที่เรากำลังเรียนรู้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และการให้อภัยตัวเองได้แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนั้น คือหนทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ไม่ยาก ดังคำพูดของอเล็กซานเดอร์โป๊ปกวีชาวอังกฤษกล่าวว่า การทำผิดคือมนุษย์ การให้อภัยคือพระเจ้า ครั้งต่อไปเมื่อเราต้องเจอเรื่องที่ผิดพลาด ให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ และให้อภัยกับตัวเอง เตือนตัวเองว่าทุกสิ่งยังแก้ไขได้เสมอ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนไม่ย่อท้อและก้าวผ่านอุปสรรคไปให้ได้นะครับ จงอย่ายอมแพ้ ผมจะคอยเป็นกำลังใจให้แก่ชีวิตเราทุกคนนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเราได้โปรดตอบแทนผมด้วยการแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับคนที่เรารัก เพราะผมเชื่อครับว่าการที่เราได้แบ่งปันส่งต่อสิ่งดีๆ จะช่วยให้ผู้คนรอบข้างและสังคมรอบตัวเราดีขึ้นได้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Richman ในทุกๆช่องทางแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage Instagram Blockdit TikTok รวมไปถึง ไลน์ Official Account ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดบทเรียนชีวิตดีๆ ที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับเราอีกในครั้งหน้าครับ ฝากไว้เป็นบทเรียนชีวิตแก่เราทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมชารีฟ วัยรุ่นร้อยล้านก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันที่ความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ